เอาเจอกันยามสายพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเนาะ เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> วันที่ ยี่สิบเอ็ดเนาะเออยี่สิบเอ็ดกันยายน ก็ ใส่ปุ๋ยรับห่วงพี่น้องเอ้ยใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ยมะลิหนึ่งศูนย์ห้า อ่าสำหรับ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดก็ เอ่อเขาเรียกว่าเลยเวลาเลยเวลาที่เหมาะสมแล้วแหละเพราะว่าการใส่ปุ๋ยรับรวง โดยเฉพาะมะลิหนึ่งศูนย์ห้ากับไอ้ ข้าวเหนียวกขหกเนาะ คือ ไอ้ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือประมาณวันที่ประมาณวันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบเนาะ สิบถึงยี่สิบกันยายนจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม แต่ทีนี้ก็คือว่าละยากน้ำธุระป้าปังพี่น้อง ก็เลย บ่ได้ใส่ ก็เลยมาใส่วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ก็ แปลงนี้เป็นแปลงนาของผมเองพี่น้องแปลงนาของผมเอง ก็มีทั้งสวย มีทั้งขี้เล ก็ผสมปะปนกันไป นาไหนที่มันอยู่ นาลุ่มนามีน้ำเยอะ นาน้ำมันมาแต่หัวปีกะ ไอ้เขามันก็ งามเนาะเขามันก็งาม ส่วนบริเวณไหนที่มันเป็นนาโคกนาโน่นเนี่ย น้ำมันมาช้าเนี่ย ก็ข้าวมันก็ไม่สวยเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ปุ๋ยรับรวง การปรับสูตรปุ๋ยนี่ก็มีส่วนสำคัญพี่น้องแปลงนี้เนี่ยที่ผมตัดไอ้ ไอ้วันที่สิบห้า สิบหกสิงหาพี่น้องวันที่สิบหกสิงหาแล้วมั้งที่ผมตัดที่ผมลงคลิปให้พี่น้องดูนะพี่น้อง แปลงนี้อยู่ที่บุรีรัมย์ ก็ไม่ไม่สวยมากเท่าไหร่พี่น้องไม่ไม่สวยเท่าไหร่ ก็มีต้นเล็กบ้างต้นเล็กบ้างต้นใหญ่บ้างผสมปะปนกันไป ส่วนทางนู้น ส่วนทางนู้น ที่มีกระท่อมผมอยู่ทางนู้น ฝั่งนู้นนี่ ใส่ปุ๋ยแค่รอบเดียวพี่น้องเพราะว่ามันงามอยู่แล้วที่ผมลงคลิปให้พี่น้องดูแหละ ส่วนทางนี้นี่คือผมใส่ปุ๋ยรอบนี้เป็นรอบที่สองพี่น้องรอบแรกก็คือใส่ตอนตัดรอบสองก็คือใส่ห้าพ่วง สูตรปุ๋ยรับรวงที่ผมจะใส่ก็คือ <coughs> อันนี้ผมผสมเรียบร้อยแล้วพี่น้องผมผสมเรียบร้อยแล้ว อันนี้นี่เป็น ไอ ปุ๋ยไอ สิบห้าสิบห้าสิบห้าผสมกับไอศูนย์ศูนย์หกศูนย์พี่น้องศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ผสมกับศูนย์ศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งต่อหนึ่งพี่น้องหนึ่งต่อหนึ่ง พี่น้องดู เห็นไหมมันจะเป็นไอ สองเม็ดสีพี่น้องสีแดง สีแดงนี่คือโพแทสเซียม เม็ดสีแดงคือโพแทสเซียม ส่วนสีนี้นี่ สีนี้นี่คือเป็น ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า ผสมกันพี่น้องหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งนี้จะได้สูตรไอ้ ไอ้เจ็ดเจ็ดสามสิบเจ็ดพี่น้องเออได้สูตรเจ็ดเจ็ดสามสิบเจ็ด อ่า แล้วก็ ยูเรีย ยูเรียนี่ คืออันนี้เป็นสี่หกศูนย์ศูนย์เนาะสี่หกศูนย์ศูนย์นี่ คือถามว่าทำไมผมถึงไม่ไม่ผสมไม่ผสมไปให้มันเรียบร้อยไปเลย เออ <coughs> คือถ้าผสมไปให้เรียบร้อยนี่มันจะได้สูตรไอ้ ไอ้ ยี่สิบเอ่อยี่สิบ ห้ายี่สิบห้าเนาะเออยี่สิบห้ายี่สิบห้าเออถ้าผสมสามกระสอบนะเออสามกระสอบเออยูเรียกระสอบหนึ่งเออศูนย์ศูนย์หกศูนย์กระสอบหนึ่งแล้วก็สิบห้าสิบห้าสิบห้ากระสอบหนึ่งเนี่ยมันจะได้สูตรเออยี่สิบห้ายี่สิบห้าเออมันสิหนักท้ายอะไรพี่น้องเออมันจะหนักท้าย เออมันมันคือสูตรยี่สิบห้ายี่สิบห้าเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับไอ้ข้าวที่สวยข้าวสวยข้าวงามแบบเนี้ยมันจะเหมาะพี่น้องเพราะว่า คือข้าวที่มันสวยอยู่แล้วสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยเราต้องเน้นเน้นตัวท้ายพี่น้องเน้นตัวท้ายเออแต่ทีเนี้ย นาของผมอ่ะมันมีทั้ง มันมีทั้งสวยและก็ไม่สวยไงพี่น้องเพราะฉะนั้นผมจึงผมจึงไม่ผสมมาผมจึงผสมเอ้ยไม่ผสมล็อกตายตัวมาเออผมจึง แยกส่วนผมจะผสมศูนย์ศูนย์ศูนย์กับสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ยรวมกันแค่สองส่วนอันนี้ หลังจากนี้ผมจะใส่ในนี้ ผมจะดูพี่น้องผมสีเบิงผมจะดูหน้างานนั่นแหละดูนาแต่ละแปลงเนี่ยมันคือนาแต่ละแปลงมันก็ความสวยมันก็ไม่เหมือนกันแม่นละเออถ้าแปลงไหนที่มันสวยเนี่ยผมก็จะ ใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ สองส่วน ยูเรีย หนึ่งส่วนผมจะใส่แบบนี้แต่ถ้า แปลงไหนที่มันขี้เหร่ต้นแคระแกนเนี่ยผมก็จะใส่ อันนี้ที่ผสมสิบห้า สิบห้า สิบห้ากับศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ย หนึ่งส่วนแล้วก็ใส่ยูเรียไปอีก หนึ่งส่วนครึ่งหรือไม่ก็อาจจะสองส่วนสองหนึ่งก็ได้หรือไม่ก็หนึ่งครึ่งอันนี้ก็หนึ่งส่วนอะไรแบบนี้คือผมผมจะปรับ ปรับตามไอ้หน้างานพี่น้องปรับตามหน้างานเพราะว่า คือถ้าล็อกล็อกตายตัวเราผสมแบบ ผสม เปียบมาเลยผสมสูตรไอ้ยี่สิบห้ายี่สิบห้าเลยเนี่ย ตรงไหนที่มันขี้เหร่นะพี่น้องข้าวมัน มันต้องสร้างใบสร้างลำต้นเพิ่มขึ้นไปอีกอ่ะแล้วสูตรหนักท้ายนี่คือ ไอ้เขาเรียกว่ามันไม่เหมาะพี่น้องมันไม่เหมาะกับข้าวที่ขี้เหร่ไงเพราะว่าโซนทางนู่น โซนข้างบนเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องยาง แถวนี้ก็ก็สวยอยู่แต่ว่าสวยกลางๆพี่น้องส่วนโซนข้างบนนู่นมันต้นมัน คือต้นมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พี่น้องต้นมันมันเหลืองต้นมันเหลืองต้นมัน แคระแกนผมก็เลย จะเน้นไอ้ หนักหน้าเนี่ยยูเรียหนักหน้าเนี่ย ก็สูตรก็น่าจะ เลดเลดอยู่น่าจะประมาณสูตรไอ้ ยี่สิบหก ยี่สิบหก สามสิบแปดละมั้ง คิดว่านะส่วนถ้าหนักท้ายก็น่าจะอยู่ถ้าเราไปเน้นไอ้หนักท้ายก็น่าจะอยู่สูตรไอ้ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สาม ยี่สิบสี่อะไรแบบนั้นนะคือมันมันเลทเลทมันจะ เขาเรียกว่าเลทเลทมันจะใกล้เคียงใกล้เคียงกับไปสูตรไอ้ ยี่สิบแปดยี่สิบเพราะว่า <coughs> การพิจารณาสูตรปุ๋ยเนี่ยเนี่ยคือจังแถวนี้พี่น้องเนี่ยแถวนี้ข้าวมันไม่ค่อยสวยเนี่ยเห็นปะ ต้นมันแคระแกน ต้นมันแคระแกน เห็นไหม ต้นมันยังไม่ยังยังไม่กลมดีเลยพี่น้องต้นมันยังแบนๆอยู่เลย เออเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ข้าวที่ เออโดยเฉพาะข้าวที่มันแคระแกนน่ะ เออ ถึงปลายเดือนกันยาแล้วเขามันบ่ทันกลมคืออันนั้นแสดงว่าข้าวมันแคระแกนคือจังเหมือนนี่เห็นปะ เนี่ย ข้าวมันแคระแกนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยจะเน้นเน้นตัวหน้าเน้นตัวหน้าเนี่ยให้มันบำรุงใบบำรุงต้นให้มันต้นมันโตขึ้นมาอีกเออ ก็คือคนเฮานี่แหละพี่น้องการใส่สูตรปุ๋ยนี่ก็ต้องปรับต้องปรับ ปรับตามหน้างานผมจะ ผมจะไม่ล็อกตายตัวพี่น้อง แต่ผมจะ พิจารณาหน้างานพิจารณาหน้างานเป็นหลัก ว่า ตัวไหนควรจะเน้นโพแทสเซียม ตรงไหนควรจะเน้นยูเรียผมจะจะจะพิจารณาแบบนี้พี่น้อง คือแต่ว่าให้มันใกล้เคียงกับไอ้ความต้องการของความต้องการของต้นข้าวให้มากที่สุดให้มันเพียงพอนั่นแหละพี่น้องเพราะว่า ไอ้ ที่อาจารย์อะไรนะ ไอ้ธรรมศาสตร์ที่เขาวิจัยมาแล้วก็คือสูตรที่เหมาะสม สูตรที่เหมาะสมแล้วก็ ไอ้ธาตุสารอาหารที่มันมีปริมาณที่เพียงพอนะพี่น้องเพียงพอกับต้นข้าวก็คือสูตรยี่สิบ แปด ยี่สิบแมนบอเพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรปุ๋ยเนี่ยเราก็ต้องเอา ไม่ว่าจะโพแทสเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะให้มันใกล้เคียงไอ้สูตรยี่สิบ แปด ยี่สิบให้มากที่สุดพี่น้องเออ คือสูตรต่ำๆเนี่ยสูตรแบบ ที่มันมันมันต่ำมากๆอย่างเช่นแบบสูตรอะไรล่ะ สิบหก แปด แปดอะไรพวกนี้นะมันผมว่ามันมันอาจจะต่ำไปสักหน่อยนึงมันอาจจะไม่เพียงพอคือจังคนเฮานี่เลยพี่น้องคนเราก็ถ้าอยากให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์แม่นบ่ ก็ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ครบห้าหมู่ แล้วก็ปริมาณนี้ก็ต้องเพียงพอด้วยเด้พี่น้องไม่ใช่กินห้าหมู่กินอย่างละนิดอย่างละนิดอย่างละนิดแบบเนี้ย เออมันก็ขาดสารอาหารคือเก่าแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นน่ะ กินให้ครบห้าหมู่แล้วก็ต้องกินในปริมาณที่ เพียงพอด้วยเด้อ่าไม่ใช่ว่ากินครบห้าหมู่ก็จริงแต่ว่ากินอันละนิดอันละนิดอันละนิดสุดท้ายแล้ว ได้ได้รับสารอาหารครบห้าหมู่ก็จริงแต่มันได้ในปริมาณที่น้อยนิดพี่น้องมันก็ไม่เพียงพอแม่นบ่ล่ะเออเพราะฉะนั้นน่ะสูตรปุ๋ยนี่ก็เหมือนเหมือนกันพี่น้องสูตรปุ๋ยนี่ก็เหมือนกันเออบางทีนี่ เราใส่สูตร ต่ำๆเนี่ยใส่สูตรต่ำๆแบบเนี้ยเออถามว่ามันมันมันข้าวมันข้าวมันกินได้ไหมมันก็กินได้แต่ทีนี้มัน มันสูตรมันน้อยเกินไงพี่น้องเราก็ต้องเพิ่มเพิ่ม เพิ่มสูตรขึ้นมาให้ตัวเลขมันสูงๆขึ้นมาเพื่อให้มัน เพียงพอพี่น้องเพื่อให้มันเพียงพอกับไอ้ต้นข้าวของเรา อ่าเพราะฉะนั้นน่ะ <coughs> ใครที่ กำลังจะใส่ปุ๋ยห้าพ่วงกะ <coughs> เฝ้าใส่พี่น้องแล้วก็ปรับใส่ตามหน้างานปรับใส่ตามหน้างานเห็นบ่คือจังแบบนี้ เนี่ยข้าวแถวนี้เนี่ยน้ำมันมาช้าพี่น้องน้ำมันมาช้า ต้นมันยังไอ โอ้มันก็ไม่แค่แกนเท่าไหร่แล้วเนาะ เนี่ยมันก็ต้นใหญ่อยู่เนี่ย มันยังแบนอยู่นี่พี่น้องถามว่าแบนไหมมันก็ไม่แบนเท่าไหร่หรอกก็รีดี อ่าเห็นไหม เนี่ย เพราะฉะนั้นนี่พี่น้องสูตรปุ๋ยนี่สำคัญพี่น้องสูตรปุ๋ยนี่สำคัญ เออต้องต้องดูต้นข้าวเป็นหลักเออดูต้นข้าวเป็นหลักเลยเออตรงไหนที่มันแคระแกนน้ำมันมาล่าน้ำมันมาช้าเนี่ยเราต้อง เพิ่มตัวหน้าหน่อยเพิ่มยูเรียหน่อยแต่ถ้าบริเวณไหนที่ข้าวมันสวยตั้งแต่แรกข้าวมันต้นใหญ่สมบูรณ์ต้นสูงอยู่แล้วเนี่ย ยูเรียเฮาลดลงเราเราไปเน้นตัวท้ายว่าง่ายก็คือสูตรเออ สูตรโยกหน้าโยกหลังนั่นแหละพี่น้องโยกหน้าโยกหลังดูสภาพข้าวเป็นหลักเลย เออก็ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นสำหรับใครที่จะใส่ปุ๋ยวันนี้ก็ ไอ้เลยเลยแหละพี่น้องเลยความพอดีมาแล้วแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ ไอ้ความพร้อมเนาะอยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนพี่น้องเออคืออย่างผมก็ <coughs> กะมื้อนี้กะมันเลยมามื้อนึงแล้วเออเมื่อวานก็ยี่สิบเนาะยี่สิบเนี่ยวันสุดท้ายสำหรับการใส่ปุ๋ยวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดก็ยากนำธุระปะปังอะไรก็เลยมาใส่มื้อนี้พี่น้อง เออก็เดี๋ยว ผมจะอัปเดตให้พี่น้องดูพี่น้องว่าสภาพข้าวมันเป็นแนวใดเออเพราะฉะนั้นก็ การใส่ปุ๋ยเออไม่มีสูตรตายตัวพี่น้องแต่ต้องใส่ให้มัน ใกล้เคียงกับความต้องการของต้นข้าวใส่ให้มันใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยให้มากที่สุดใส่ให้มันใกล้เคียงกับค่าเรโชที่ข้าวมันที่ข้าวมันต้องการนั่นแหละเออเพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปพิจารณาปรับใช้พี่น้องปรับใช้เออให้มันเหมาะกับพื้นที่ของเราพี่น้องเอออาจจะใส่เร็วหรืออาจจะใส่ช้าหรืออาจจะใส่พอดีพอดีเออปรับตามสภาพพื้นที่พี่น้องทำนา ไม่มีสูตรตายตัวไม่มีถูกไม่มีผิด มีแต่ขาดทุนกับได้กำไร <laughs> เพราะฉะนั้นนะ <coughs> เฮ็ดนาเน้นไปที่ เอาให้มันได้กำไรจะดีกว่าพี่น้องหรือไม่ก็อย่างน้อยๆให้มันได้เท่าทุนก็ยังดีพี่น้องเอาแบบนี้จะดีกว่าเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้ครับผม